อ่า สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวดู รถวีโก้แชมป์โอ้โหบรรทุกจริงวิ่งด่วนจริง จอดพักกันนิดนึง วีโก้แชมป์วีโก้แชมป์ ของจริงครับ บรรทุกจริงด่วนจริงครับโอ้โห เจอตูดแล้วไป ไปทักทายเพื่อนเขาหน่อย โอ้ย สุดยอด นี่ ไปดูเลยเขาฟาสแปดกันขนาดไหนโอ้ยนี่อ่ะวีโก้แชมป์นะฮะ ดูแล้วกัน วีโก้แชมป์วีโก้แชมป์ สายลุยวีโก้แชมป์ใส่อะไรมานั่งไม่รู้อีลุงตุงนั่งไปหมดเลย โอ้ยล้อแม็กขนาดนี้ไม่น่าจะลุยได้ เก่งจริงเว้ย ยืนพื้นกันร้อยยี่ร้อยสามไล่ไม่ทันนะครับสองคันนี้นะครับเป็นวีโก้แชมป์จริงๆนะครับโอ้โห วีโก้แชมป์สองพันห้านะฮะ คันนี้เจอกันเมื่อวานว้า เผาร้อนขนาด ด่วน คันนี้คันนี้กี่ตันคันนี้กี่ตันประมาณ
เอ่อประมาณสามตัน
สามตันคันนี้คันนี้ตันกว่า
อันนี้เหลือไม่ถึงสองตันแล้วลงไปตามทางเยอะแล้ว
<laughs> ไปทางที่ไหน
แม่กลอง
แม่กลองนะฮะแม่กลองส่วนคันนู้นก็มหาชัยเอ้ยไม่ใช่อะท่าข้ามเขาว่าท่าข้าม ดูดูดูวีโก้แชมป์ผมจะให้ดู ดูนี่ของจริงวีโก้แชมป์เห็นไหมฮะ เฮ้ย ทำไมบีบแต่ทำไมเนี่ยอ๋อขอบคุณหลายๆบีบแต่ทักทายนี่ก็วีโก้แชมป์ดู คันนู้นล้อสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวดูให้ดูล้อคันนี้ดูดิแต่ละคันด่วนจริงครับ ด่วนได้ใจฮะคันนี้รีวิวไปแล้วเมื่อวาน สุดยอดครับสายลุยสายลุยดูดูดูวีโก้แชมป์ ไม่ธรรมดาเลยแต่ละคันนี่วีโก้แชมป์นี่ แรงฮะยังแรงแล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่จริง หาเงินได้ครับหาเงินได้หาเงินได้เยอะด้วย ความแรงยังสุดๆนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูเข็มไมล์เขาแล้วกันนะฮะขออนุญาตดูเข็มไมล์นิดนึง <coughs> ขออนุญาตดูเข็มไมล์นะดูเข็มไมล์วิ่งเท่าไหร่ละ คันนี้หกแสน อ่ะนะอาจจะมองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวผมลองปิดไฟดูดิ ปิดไฟดูหน่อยอ่ะดูดิเห็นว่า เห็นหกแสนเอ่อหกแสน หกแสนหน่อยๆครับ หกแสนหน่อยๆ เนี่ยหกแสนหน่อยๆนะฮะรถส่วนบุคคลยังวิ่งหกแสนหน่อยๆอ่า ไม่ใช่รถไม่ใช่รถส่วนบุคคลหมายถึงว่ารถบรรทุกยังวิ่งหกแสนหน่อยๆ เดี๋ยวดูคันนี้เดี๋ยวดูคันนี้คันนี้ทีเด็ดครับ แล้วจะบอกว่าวีโก้ไม่ทนดูแล้วกันครับ ดูแล้วกัน เจ็ดแสนห้าครับ โอ้โห ลกไปหมดครับรถหน้ารถนี่ลกไปหมดอ้าวเบาะซ้ายหายครับเหลือแต่ หมอนลูกเบลเลอร์เลยเบาะซ้ายโดนขโมยไปแล้วครับ เมียบอกให้ถอดไว้ที่บ้าน ไม่จำเป็นห้ามใครนั่ง เห็นไหมฮะวีโก้แชมป์ยังใช้งานได้ดีอยู่จริง คันนี้เจ็ดแสนห้านะครับ เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยเอ้ยเย่ ปะเด็ดเด็ดเด็ดอ่าแต่งผมแค่สามแสนหน่อยๆเองดูดูดูวีโก้แชมป์ยังใช้งานอยู่จริงครับนี่แหละครับสายบรรทุกนะฮะ ตระกูลวีโก้เขายังเจ๋งจริงนะฮะ หกแสนกับเจ็ดแสนห้าเจ็ดแสนห้านี่ยังถือว่าสุดยอดยังใช้งานได้ดีมากๆ ส่วนผมแค่นิดเดียวดูดิเนี่ยบรรทุกอาหารทะเลเฮ้ยคาดเชือกตูดเส้นเดียวเองอ่ะฝีมือว่ะ อ๋อฝาเขาคาดไว้เรียบร้อยแล้วถ้าใครเจอฝาตู้แบบนี้แดงๆตกนะครับนะฮะเอามาให้คันนี้ที่ดูทะเบียนเขาเนี่ย สี่ห้าเก้าสาม ด่วนไร้สาระเบอร์สองนะฮะแน่นอนจริงๆมีรูด้วยแย่รูหน่อยจุ๊บจุ๊บ วันนี้บรรทุกอาหารทะเลนะครับสายอาหารทะเลกำลังจะฟาดไปส่งกันนี่แหละครับของจริงฮะต้องเพลาลอยทุกคันนะเห็นไหมฮะ ต้องเพลาลอยทุกคันนะ เพลาลอยแน่นอนอ่ะมันบรรทุกได้ดีนะครับ คันนี้ล้อสิบเจ็ดยางบางใส่ spacer ด้วยอ่าล้อมต้องห่างๆล้นๆอย่างนี้นะวัยรุ่นชอบตำรวจชอบด้วย คันนี้คันนี้คันนี้ให้ดูด้วยนี่ก็เพลาลอยเห็นไหมฮะ ต้องเพลาลอยเท่านั้นครับไม่ใช่เพลาลอยอยู่ไม่ได้ครับโอเค หาเงินได้แล้วครับ สวัสดียามค่ำคืนรักนะจุ๊บจุ๊บ